สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ เบิ่งย่าพาค่ะพี่น้อง กลับมาจากซอนแล้วนะคะ กลับมาจากซอน ได้หลายบยาผ้า
แกง แกงนี่เนี่ยจะว่าสิแกงให้มันส้มก็คอก็ได้
แกงใส่หน่อไม้ส้มนะคะ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวอยู่นะคะ
หมูว่าให้พ่อ
ฮะ
พ่อ
โอ้ยสมพ่อว่าได้หลายเนาะ
กระของไอ้หกตัว
ปลานั่น
อืม
เดี๋ยวหกตัว
ไม่เขาเจ้าละให้ว่าจะแกง
น้องสาวแบ่งให้นะคะ
จะมันสม ก็จะกิน
เห็นปลาซ่อน เป็นสิบกว่าตัวคนละเนาะเพิ่นแบ่งให้เนาะ
เออ
น้องสาวแบ่งให้
พันหน่อย ยืดไหลเออว่าไปดอกห่านบ่ได้ประมาณ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เฮ็ดติบอยู่เฮือนนี่นะ
โอ้
FC ถ่ายอยู่ได้นี่ เบะ FC ถ่ายอยู่ได้ติบเขาหลายหน่วยเด้
อืม ถ่ายอยู่หั่นละว่าท่านได้แล้วเนาะ
สิบกว่าหน่วยพุ่นบ่ต้องไปดอกอยู่เฮ็ดติบเขาอยู่เฮือนนี่ล่ะ
จักตอก หอยจักมาอยู่หั่นแล้วอยู่มันหมดกิน
อยู่เฮ็ดติบเขาอยู่เฮือนนี่ล่ะ ออเดอร์เพียบ บ่ต้องไปสอนให้มันเมื่อยดอกน้ำกินเต็มตู้เย็นอยู่ แม่น้องจีนก็ ซื้อมาฝากช่วงปีใหม่ยังเต็มตู้เย็นอยู่นะคะกับข้าวเยอะมาก แต่เราก็อยากไป แต่แม่ก็อยากไปอ้าว งัวหน้าด่างนะบัดนี้ ไม่อย่างนี้ไม่ไล่
อืมหมดก็กินเลย
ไม่ไล่ นี่นะคะ
ไม่ไล่หั่นละก็จะมาให้มันเลย
ไม้ไล่นะคะหน่อไล่นะคะนี่ ลำหน่อไล่
เขาจะสั่งเขาคือซอยกัน
ทนทานมากนะคะนี่ ทำกระติบข้าวที่ส่งไปให้ FC อะค่ะ เพิ่งขั้นตอนงาผ้าเห็ด ปูพองพูด
จักตอบอยู่อดใจรอ อดใจไหวหั่นละเดี๋ยวจะมาไล่วะ รัฐบาลมันเขา มันจะตอบแบบยังว่ามันจะกินหน่อย
กว่าจะได้แต่ละลูกนะคะ งานฝีมือล้วนๆค่ะ FC พาออก
อืม
นี่จากลำแบบนี้พาออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ ต้องมาเหลามืออีกนะคะ
อืม
ให้มันเป็นอย่างนี้ ให้มันเกลี้ยงแล้วก็ทำเป็นตอกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปลานะคะปลาที่อัญญาพาไปสอนมาเดี๋ยวหกตัวว่าสัน
นี่เป็น พอที่จะทำเห็นว่า
ที่เหลือเป็นน้อง
เกิด
น้องสาวแบ่งให้นะคะ
เสียงมันสมว่ามันแล้วไป มีสุขมาก
เดี๋ยวพามาดูป่า ปลาช่อน น้องแบ่งให้ น้องสาวแบ่งให้ย่าพาเดี๋ยวหกตัว นี่ นี่ แกงเย็นนี้นะ ปลาช่อนตัวพอดีแกงเลยเนาะ แกงเสร็จ หน่อไม้ส้ม
อืมพ่อต้มไปหน่อย
เมื่อกี้หมูมาบ่ได้ซื้อ
คือแล้วมากินอะไร
ยังกินยังหลายอยู่ในตู้เย็นกินเบิดก่อนยังซื้อดอก ต้มน้ำมันร้อนแล้วก็เอาลงลวก แมงกะพรุนน่ะเบะ แซ่บอยู่ก้อยมื้อเช้าน่ะ
อืมอืม อืม ปลามันก็แซ่บ
อิ
จำเจียวโอ้
บ่กินข้าวเที่ยงอยู่ป่าหั่นบ่กินบ่ายบ่
เออกินน้องเลย
ปล่อยมาวิทย์บ่
เออ
ผู้ใดตำแจ่วไป
ไม่ใช่ไง โอ้ยกินกับหยังหรอกกินกับแจ่วกับกุ้งหน่อยนึง
กุ้ง จำแจ่วกับกุ้งก็แซ่บแล้วเนาะมีผักนอกอยู่บ่
เออ จำ บ่ ไปเขาเยอะไปเก็บข้างนอกหน้าเขาผ้า
อ่า
ข้างนอก
มองคุณบ่
พอดีอ่อนอืม
มองที่บันบะหั่นบ่
เออหน้าเขาผ้า
ที่เฮาไปอัน
หลังเขาไป
เก็บปลา
ศึกษา
ตึกสะดุ้ง ปีที่แล้ว
ก็พูดว่ากันหลาย
อืม โอ้มันก็แซ่บเบิดเท่านั้นล่ะจำแจ่วอยู่ริมห้วยเนาะค่ะพี่น้อง
โอ้ยเจียวหวานเนาะ
กับกุ้ง แจ่วมะกอกบ่ กับกุ้งมาสดๆโอ้ยแซ่บหลายบ่
บ่มันซ่อนม่วงใช่ ไม่ใช่ใจกับหน่อย จะกินน้ำหมูอืมจะกินน้ำหมูหั่นแหละลืมเต้า
กินลืมเศร้าเลยบ่ อืม
แซ่บหลาย กินผักปลา
มื้ออื่นจะไปทางใดบัดนี้มื้ออื่น
พอไปแล้วไปหนึ่งเดียวนั่นแหละว่าพื้นจะเข้าไปเก็บผักไป
อยู่เฮ็ดติบเด้อ เออ
เก็บผักมากินมาหมุนผัก
สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ